ตอนนี้กำลังขับรถไปซื้อ หน้ากากอนามัย เพื่อมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะเวลาลงพื้นที่หรือลงฉีดยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิดตามชุมชนต่างๆนะครับที่ต้องขับรถมาซื้อในวันนี้นะครับ เพื่อจะให้ได้หน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพดี หน้ากากอนามัยที่จะนำไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชน เป็นหน้ากากอนามัยอย่างหนานะฮะ จะนำไปแพ็คนะเพื่อแจกจ่ายพี่น้องประชาชน เวลาออกไปพบปะพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วขณะนี้เนี่ย ผมนัดทีมงานและก็พี่น้องประชาชนเพื่อจะไปมอบน้ำยาฆ่าเชื้อให้บริเวณซอยจรัญ31 31/1 แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะจรัญ35นับไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ฝนตกค่อนข้างจะหนักเลยเปลี่ยน โปรแกรม มาซื้อหน้ากากอนามัยแทน ท่านใดเจอนะฮะและพบผมในพื้นที่ ในการลงทำกิจกรรมต่างๆนะมาขอรับหน้ากากอนามัยจากผมได้ นะครับเดี๋ยวก็เจอกันครับเจอกัน ตอนนี้ แม่ที่ผมไปรับเมื่อสักครู่ได้มาแล้วนะฮะมาถึงบ้านแล้ว เป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์3ชั้นนะสามารถกรองเชื้อโรคได้ถึง 99% เนี่ยที่จะแจกให้พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นแมสที่มีคุณภาพค่อนข้างจะดีมาก นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวผมจะนำไปแจกให้ ในตอนที่ลงกิจกรรม ในการฉีด ฆ่าโควิดและก็แจกน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดครับตอนนี้เดี๋ยวแพ็คให้นะครับ ใส่ถุงละ2ชิ้นให้กับพี่น้องประชาชนครับ